โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ย
คือเอาพูดว่า
นี่
MV เนี่ย
เปิดใจนักแสดงในทีมนะคะ
ถามว่า พวกเราน่าแสดงนังใหม่หมด
ใช่ครับ
นักแสดง
คือตัวพี่เนี่ย
ใช่ครับ
MV ตั๋วแฟนว่าจังไดเวอร์ชันของน้อง
รู้ว่าสถานที่มันถ่ายได้
อ่า
โซเฟียนะคะ
แล้วบอกน้องๆว่างานนี้คืองานเลียวนะ
ใช่
เลียวต้องรีบทำ
อ่า
ขึ้นเรือมีเวลากี่เอาสมมติมีเวลาแค่10
อืม
นาที ต้องรีบถ่ายให้เสร็จ10
ไม่
นาที
มันไม่ถึง10 นาทีมั้งวันนั้นอ่ะมัน
เออ คือเราถ่ายยิงยาวเลยแล้วไม่ stop
ใช่ครับ
ว่าเอ้ยไปฝั่งนู้นไปฝั่งนี้ฝั่งนู้นฝั่งนี้คือมันยาก
อืม
ประมาณ7 นาทีอ่ะ
อืม
จากจุดที่เราไปแล้วก็ไปจุดที่เราลงอ่ะ
อืม
แล้วทีนี้ จากจุดที่เราไปหรือเราลง7 นาทีถึงเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแค่ว่าเรานั่งอยู่ตรงนั้นมัน7 นาที
อืม
คือขาไอเราเดินขึ้นไปข้างบนแล้วก็เดินลงมาข้างล่างอีก
อุปสรรคหลายค่ะพี่น้อง 3-4 เที่ยวจังได้ถ่าย
อืม
เดินเดินขึ้นลงมันเป็นชั้นสองเราต้องเดินลงไปด้วย
อืม อืม
อืม
แล้วคนมันเยอะเราต้องทำเวลาด้วยทีนี้
อืม
แม่น
อืม
เออพี่ออฟก็จับกล้องถือ
ถ่ายตลอด
ถ่ายตลอดเลยไม่ได้หยุดเลย
นี่พี่ออนนิ่งมากนะขนาด
ใช่
เรืออย่างนี้
ใช่ครับ
ไม่มันมีกันสั่น
ไม่หมายถึงตัวคนเห็นไหม
เอา เอา
ตัวคนที่เดิน
ไม่แล้วอย่างเงี้ยแล้วอย่างเงี้ย
มันมีกันสั่น
เออ
แล้วอย่างเงี้ยตลอดเลย
มันยืนมันมีกันสั่น
เออ
ไม่ตัวคนเนี่ยที่เดินทรงตัวไง
เฮ้ย
อ่า
คือไม่ล้มเลยไม่
ประเด็นคือลงจากเรือแล้วก็ไปขึ้นเครื่อง เจดีย์ และ
ดี
บันไดคิดดูบันได
แต่ว่าวิวสวยมากนะ วัดอรุณคือที่สุดครับ
บันได สวยนะ
สวยมาก
บันไดก็ชันด้วย แล้วเราต้องได้เดิน
มันได้สูง
ใช่มันตาย
ขึ้นบันได
สูงสูงมัน
แล้ว
อ้าว
เออ
แล้วไอ้ไม่เข้าใจ ไอ้ที่ถ่ายมาอยู่ในคาเฟ่อยู่ไหน MV ในคาเฟ่
โอเค
คาเฟ่ที่ไหนวะ
คาเฟ่ไหนอ่ะ
อเมซอนเนี่ย
สตาร์บัค
เอา
สตาร์บัค
อ๋อ
ไอ้พวกเห็นติ
มันเวลาไม่พอ เวลาไม่พอ
ว่าแล้วว่าแล้ว ไม่คือมันเป็น
ว่า
พี่ออต้อง
เหตุการณ์ที่แบบ
เอาลงด้วยใช่ไหม
แต่ซีนนั้นสำคัญมากใช่ไหม
สำคัญมาก
สำคัญสุด
พี่น้องเป็นซีนที่บ่ได้เอาตัดเข้า
สำคัญสำหรับใครขวัญ
ที่ไหนอ่ะ
MV เลย
ใน นี่ไงที่เงี้ย
อ๋อ
สำคัญสำคัญ
ๆมันสำคัญสุดๆนะ
เพราะว่า
เดี๋ยว
โอ้พี่ออต้องเอาลงด้วยนะ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวตอนจบตอนจบ
หา หาช็อตไงหาช็อตเอาลงไงพี่เป็น
ตอนจบตอนจบ
teaser อะไรก็ได้
ตอนจบตอนจบ
เออ
พูดออกมาได้ไงเออ
อืม
คุณนี่รอชมรัสเซียนะครับ
อืม
พรุ่งนี้รอชม9 โมงเช้า
นี่
เดี๋ยวคุยกับน้องหน่อยสิคุยกับน้อง
เปิดตัวทีนอกใช่
เออ
หน่อย
เออไอ้นี่ลืมเจ้าตัวไปเลย
ให้เจ้าของเพลง cover เขาพูดหน่อยนี่
น้องเงียบอะค่ะ
เอาฝากหน่อยสิลูกฝากหน่อยค่ะ
เออ มานี่เอาออกมาข้างหน้ามา
มาร้องให้ฟังก่อนก็ได้ไหม
มา
เอาสักท่อนเอาสักท่อนเอาสักท่อน
เอาสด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 
ทำไมกันเลยนะ
เอา
เอาลองเลยลองเลยลองเลย
เอาเลย
เดี๋ยวก่อนนะขอพูดเลยนะ ปกติเราลง teaser ทีอะไรเนี่ย
เออ
ผมก็จะชมว่า
อ่า
MV สวยอยู่อย่างนี้ปรากฏว่านักร้องไปกบ
นักร้องร้องเพราะมาก
ไปกบ
ใช่นัก
นักแสดงหมดนะ
เออ
ร้องกบหมดเลย
ใช่
อืม
teaser ลงไปผมว่าร้องเพราะมากเพราะมากแล้วก็
พี่น้องค่ะอันเมนจักเมนกระไดดอกว่านักแสดงแสดงดีมาก
นักแสดงดีอ่ะสวยหล่อใช่ไหม
มันมีอยู่
เกินตัวมากเลยโซเฟีย
แล้วก็มีเยอะด้วย
ตั้งแอคหลุมขึ้นไปคอม
เออ
ไอ้ที่แบบว่าเพื่อนพระเอกทำไมเป็นแบบ
เมนต์นะพี่
<laughs>
<laughs>
ทุกคนต้องมารอดูตอนจบ
สายตามันมาอย่าง
เออ
เออ
เป็น MV ที่ถ่ายวันหนึ่งเนี่ยมันเร็วมากอ่ะมาลองสักท่อนเร็ว
อืม
อ่าครับ
อืมอ่า
อ่ะร้องเสร็จแล้วฝากพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะลูก
ฮึบ อ่าฮึบ เอาดิ เอาเลย
หนึ่งสองสาม
พูดเสร็จกันแล้วใช่ไหมคะ
อืม
ตัวแฟนว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั้นข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังได เอางานบางหน้าแม่นบอก เรื่องยังน้องบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย ก็ยานน้องอายแน่เด้อ
เอ
เป็นไงบ้าง
ขอสักท่อนหนึ่งได้ยินเพลงเราอยู่
เอาเอมมี่เอาที่เอมมี่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอานักแสดงด้วยไง
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนนะเขามีกันอยู่นะถ้า1 วัน 1 ล้านวิวเนี่ย
อ่า
มันจะมีภาคสอง
มันจะมีภาคสอง
ภาคสองคือคนเนี่ย
เออ เอาสิเอาสิตั้งหนึ่งภาคสองเอาเลย
ภาคสองอ่ะเนี่ยอันนี้ทุกคนงงอ่ะ1 วัน 1 ล้านวิวมีภาคสองไหมครับ
เออ
ถามเธอถามเธอ
มีค่ะ
มีภาคสองนะฮะ
เออ
มี
มีนะรู้แล้วรู้ story ใช่ไหม
นี่ต้องรอลุ้น
ดูกันลุ้น
อ๋อแสดงว่าแสดงภาคสองนี่ถึงตัดออกเลยเนี่ยพี่ตาเห่าออกไปที่นี่
เออ
เฮ้ยอาจจะรับเชิญก็ได้รับเชิญรับเชิญรับเชิญ
รับเชิญเหรอ
มา
อ๋อ
เอา1 วัน 1 ล้านวิวแล้วก็1 วันหนึ่งแมลงดีกว่ามันจะได้แบบให้มันสุดๆไปเลย
โอเคโอเคเออโอ
ให้
มี
เค
มันสุดๆไป
ภาคสอง
โอเค
เลย
มีภาคสอง
เออ
ตัวเป็นว่าจังได้ จังลอยมาได้ ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังใด เอางานบางหน้าแม่นบ่ หรือเอายังน้อบังใจ
ม่วนพี่น้อง
ถ้าบ่รู้ตนแฟนอายก็ยานน้องอายแน่เด้อ
อันนี้ก็จะมาอีกฉบับหนึ่ง้
เย พอมา นางเอกเอ็มวีค่ะ
ต้องรอลุ้นภาคสองใช่ไหมเนี่ย
แต่ว่ามันร้อนมากเลยตอนนี้
เอารุ่นภาคสอง
ร้อนมาก
มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์
พูดในฐานะว่าพวกเราเป็นทีมเนาะเป็นทีมนักแสดงใหม่หมดเนาะ
ครับ
อืม
ใช่ครับ
ขวัญพูดความประทับใจของ MV ที่แบบโปรโมทในวันพรุ่งนี้หน่อยครับ
ครับสำหรับผมนะครับ ขออนุญาตบอกอีสานนะครับ
พูดอีสานเลยพูดอีสาน
ครับสำหรับผมก็คือ MV นะครับนี่ถือว่าเป็นเทื่อแรก ทุกอย่างที่เคยทำงานมานี่คือเทื่อแรกที่ผมได้มีโอกาสไปถ่าย MV นะครับซึ่งสถานีที่ได้ไปนี่คือแบบประทับใจเราก็เซอร์ไพรส์มากว่าทั้งวิวหลายๆอย่างทั้งทีมงานเขาคือแบบเต็มที่นะครับเต็มที่สุดๆเลยนะครับพรุ่งนี้ฝากด้วยนะครับ9 โมงเช้านะครับของน้องโซเฟียตัวแฟนมาจากไหนครับ
เดี๋ยวน้องชุบไปทีหลังเนาะเอมี่
ค่ะ พี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็คือ <laughs> อยากจะบอกว่า เป็นคลิปที่ ดีเป็นวิเอ้ยถ่ายเป็นการถ่าย MV ที่ดีค่ะ แล้วก็ ไม่ใช่ครั้งแรกที่หนูได้ถ่าย MV นะคะ ก็จะมีแต่ว่าเป็นครั้งที่สาม ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามของทางค่ายเพลงของอาสยามที่สามค่ะก็ บ่มีหยังเว้าหลายค่ะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตามมื้ออื่นนะคะ9 โมงเช้าค่ะ อย่าลืมไปติดตามของน้องโซเฟียด้วยค่ะเด้อ
ครับผมนะครับในนาม
พระเอก MV บ่
แอดมิน อันตรงมารอดครับส้มครับผมเป็นพระเอก MV หรือว่าจังไดแต่ว่า
อ๋อ
มีเซอร์ไพรส์เนาะ
ในคลิปเนี่ยมันมีเซอร์ไพรส์เยอะมาก
ใช่ไหมคะ
นะครับมันมีเซอร์ไพรส์ใน
นั่นพี่น้อง
เพลงของน้องเนี่ยเยอะจริงๆแล้วก็เรื่องพีคไม่พีคเนี่ยอย่าเพิ่งสรุปกันต้องรอชมแล้วแหละ
มีเซอร์ไพรส์เนาะ
มันมีเซอร์ไพรส์อยู่ข้างในเยอะมากเลยนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นนะครับผมต้องขอทุกคนทีมงาน
ใช่ไหม
ได้พวกเรา
เลย
ได้
นะครับ
ต้องขอขอบพระคุณนะครับผมไป
ขอบคุณ
เข้าคู่
อย่างผู้บริหาร
งานค่ะ
นะครับผมพ่อโจนะครับ
แมนครับขอบคุณบอสนะ
แล้วก็ ซอนุชนะครับผมหรือว่าไงว่าพ่อโจเมนุช
แม่น
แมน
ที่เปิดโอกาสนะครับผมให้กับพวกเขานะครับสี่คนนี่นะครับผม ได้นะครับ
มีโอกาสแสดงให้พี่น้องเห็นเนาะแม่นค่ะ
แม นครับผม
เดี๋ยวได้ข่าวว่ามีนักแสดงดารารับเชิญด้วยไม่ใช่เหรออุ้ย
เอ้า
เออมี
อ้าว
เฮ้ยขอโทษไม่พูดไม่พูด
เออ
ไม่พูด
เอ้ยมีเซอร์ไพรส์ในท้ายคลิปเออ
ไม่ได้มีแค่เราใช่ไหมอาจจะไม่ได้มีแค่เราเนาะ
มัน
เอ้ยอย่าพูดไม่พูดไม่พูดโอเค
ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวต้องรอรับชม
อุ้ยเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ
แต่บอก
เดี๋ยวหลุดครับเดี๋ยวหลุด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 
แต่บอกอย่างเงี้ย คือแบบว่าเป็นเพลงที่เราเซอร์ไพรส์สุดๆแล้วก็
บ๊ายบาย
เออ
เป็นเพลงที่ถ่าย MV
นั่นมีเซอร์ไพรส์พี่น้อง
มันเหมือนจะง่ายแต่ว่ามันยาก
ถ้าเบิ่งเด้อมื้ออื่น 9โมงเช้าถ้าแชร์
แต่ว่า อุปสรรคมันเยอะมากนะ
ถ้าเบิ่งพร้อม
ตื่นเช้า 9
ครับผม
กัน
โมงแม่
9โมงเช้า9 นาฬิกา
เก้าโมงเช้ามื้อเช้าอุปสรรคมันเยอะแต่ว่าเราก็สามารถทำ
อืม
ผลงานเพลงนี้ในคลิปวิดีโอของเราเนี่ย
โซเฟียมาฝากกันเร็ว
มันออกมาดีอ่ะ
อืม
คือ
มันดีแล้วแมันบ่
มันดีอ่ะ
ดีแล้วแมันบ่
มันดีมันดีสำหรับเรา
คือในความรู้สึกพี่อ่ะคือพี่ว่าพี่ทำออกมาดีที่สุดแล้ว
อืม
คือแบบว่า มันมีเวลาแค่นิดเดียวเองแต่ว่าเราสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัว ถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคปัญหานี้
แต่ใน MV นั้นเรายังมีเซอร์ไพรส์อีกใช่ไหมยังมีเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์
ใช่ครับผม
คือความยากของ
อีก
MV นี่ก็คือว่าเราถ่ายตอนแรกถ่ายที่กรุงเทพให้เสร็จเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
3 วันเสร็จนะครับวันแรกเราต้องเร่งให้เสร็จเพราะว่าเดี๋ยวเราไปงานวัดบางปิ้งไม่ทัน
อ่า ใช่ครับผม
ใช่ครับ
เราเลยสรุปว่ามาถ่ายที่หนองบัวลำพู
ใช่
น้องโซเฟียถ่ายวันที่ เราถ่ายวันที่ไหน
21
21
21น้องโซเฟีย22
ครับผม ใช่
21
วันนี้เต็มปิดโต23
ครับผม
3วัน
3 วัน
23 วัน
3 วัน
อ้าว
แล้วก็เป็นวันที่23เอ้ยไม่ใช่ดิ23ปล่อยเพลงใช่เหรอวันนี้22
เออ22 20
เออ ไอ
21 22
ใช่ครับผม
วันนี้ 22พรุ่งนี้23ค่ะ
วันนี้เรายังถ่ายยังไม่เสร็จนะ22เดี๋ยว 23เป็นวันที่ปล่อยเพลง
อืม อืม
งานเข้า
อ่า
<laughs> พี่อ๋อนนั่นแหละ
โอเคครับ
อ้วนไม่แน่นอน
โอเคอ่ะ
มา
อ่ะ
โซเฟีย
โซเฟีย
โซเฟียฝากหน่อย
สุดท้าย
เป็นเจ้าของผลงานเพลง
เร็ว
ฝาก cover น้องโซเฟียหน่อยด้วยนะคะ ตั๋วแฟนว่าจังไดนะคะ ต้นฉบับแม่สู่สายใยนะคะ ทางช่อง YouTube สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะคะ ฝากซอยเชียร์ซอยดันน้ำเนี่ยเด้อค่ะ
โอเคครับมาแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณครับฝาก